อะไรก็ถูกใจท่านทางนั้นนะครับ แล้วก็พระเอกแพทองนะครับนะขอเชิญแม่ๆนะทุกคนเลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากจะให้ใครออกมาก็คล้องพวงมาลัยแต่ว่ามันจะเสียเวลาการแสดงนะจะแสดงชมการแสดงไม่รู้เรื่องนะครับ และพระเอกต่อไป พระเอกน้องนายเพียงฟ้านะครับ อยู่ไหนอยู่ไหน แฟนน้องนาย พระเอกหนุ่มรูปหล่อวัยรุ่นนะที่กำลังได้รับความนิยมจากท่านผู้ชม น้องเบิร์ดเดย์สอนทองนะ ตาขอเชิญเลยฮะขอเชิญเลย นะ ขอเชิญเตรียมตัวเลยรับรางวัล นะ อย่าให้ศิลปินรอรอนานนะ จะเกิด <laughs> มันจะเขินมันจะเขิน นะ เอาอย่างนี้ใครพร้อมแล้วออกมาเลยดีกว่านะใครพร้อมแล้วออกมาเลยด้านหน้าเวทีเลยนะ ขอเชิญเลยครับนะ น้องเจธนกรพรพิรมครับ นะแม่ใครแม่มันพี่ใครพี่มันนะ พร้อมอะไรเลยนะครับขอขอบพระคุณนะขอบพระคุณทุกท่าน ครับนี่คือศิลปะวัฒนธรรมไทยลิเกไทยนะครับยังครองใจแฟนๆตลอดมานะครับ ก้มอยู่เลยนะ หน้ามืดก็ประคองกันด้วยแล้วกัน ครับ ขอเชิญนะใครศิลปินท่านใดใครเสร็จแล้วออกมาเลยนะครับออกมาเลย นะจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวเวลาแสดงแล้ว นะมัวแต่คล้องมาลัย ก็จะแสดงกันไปไม่ถึงไหนนะแสดงแล้วกลับไปบ่นว่าแสดงไม่รู้เรื่องนะจับต้นชนปลายไม่ถูกนะขาดความสุข ความสุขสนุกสนาน เดี๋ยวจัดงานหน้าจะไม่มากันอีกนะครับเราพยายามอยากจะให้แสดงเข้าเรื่องเพื่อความสุขนะดูศิลปะการร้องการรำนะเพราะศิลปินที่มาวันนี้นั้น ผู้ที่มีความสามารถทั้งนั้นนะครับ พระเอกนพรัตน์พร้อมหรือยังนะครับ แฟนๆรออยู่นะครับ ใครพร้อมแล้วขอเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะครับด้านหน้าเวทีเลย นะ เฉพาะรับรางวัลนี้ก็กินเวลาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว นะครับถ้าเราจะให้ออกมาแสดงแล้วก็คล้องพวงมาลัยนั้น มันก็จะ ชมการแสดงไม่รู้เรื่องนะ ครับหมดปัญหาไปเรื่องเก้าอี้ที่นั่งนะครับ วันนี้ผ่านไปก็ต้องอภัยให้เฉลิมชัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่เคยจัดงานเลยนะครับ ที่จัดงานขึ้นมาก็ด้วยแรงยุจากบรรดาแม่ๆพี่ๆนะครับ จะได้เช็คเช็คเรตติ้งว่าเฉลิมชัยนั้นมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วยังมีแม่ๆเหลืออยู่บ้างไหม <laughs> จะได้รู้ตัวเอง <laughs> กับขึ้นลูกใหม่ก็ไล่หลังมานะครับ มากมายลิเกลิเกที่ดังๆนะครับ ข้างในพร้อมด้านหน้าเวทีเลยนะครับใคร แต่งตัวเสร็จแล้วออกเลยนะ โอ้ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก ครับขอบพระคุณมากครับ ครับ ขอบคุณนะขอบคุณ นะ บางท่านบอกว่าขวัญใจทำไมไม่แสดงลิเกให้ดูบ้าง นะครับมันหมดเวลาดังแล้วนะแก่แล้วอายุเยอะแล้วนะแสดงดีได้มันก็ไม่เท่าหนุ่มๆนะ ขอบคุณที่ยังศรัทธานะครับมีลูกชายสองคนก็ฝากฝากเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าทั้งคู่นั้นมีครอบครัวหมดแล้วเป็นลิเก คนแรกเฉลิมชัยที่กล้าเปิดตัวด้านหน้าเวทีว่าผมมีเมียแล้วผมมีครอบครัวแล้ว แต่ที่อยู่ได้เพราะว่าแรงศรัทธาความซื่อสัตย์นะครับก็ขอให้เป็นบรรทัดฐานของศิลปินต่อๆไปนะครับต่อไปไม่ต้องกลัวแล้วมีครอบครัวได้นะเพราะว่าแม่ๆทุกคนเนี่ยอายุหกสิบขึ้นทั้งนั้นแหละนะรักเหมือนลูกหลาน ผมเข้าใจนะเข้าใจบรรดาแม่ๆนะอยู่บ้าน เช้ามาลูกหลานก็ไปทำงานกันหมด <laughs> กลับมาอีกทีก็มืดแล้วไม่รู้จะคุยกับใครถ้าได้มา ชมลิเกเนี่ยได้รู้จักเพื่อนๆรุ่นเดียวกันหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบรู้สึกมีความสุขแล้วก็ได้เจอพระเอกที่ท่านรักนะ ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะฮะขอขอบพระคุณที่ท่านยังรักและเมตตาลิเกทุกคนนะ ขอฝาก ศิลปินลูกหลานเอาไว้ด้วยนะครับ นพลักษ์ไม้หอมนะครับ ขอเสียงต้อนรับนพลักษ์ครับ อยู่มุมนู้นเลยนะครับลุกเลยนะลุกเลยเตรียมตัวเลยครับ ลุกเลยครับ นะนพลักษ์ไม้หอม เชิญริมเลยฮะนพลักษ์แม่แม่อยู่ฝั่งนู้น
บอลมันสั่นกรีดด้วยนะกรีดด้วยนะ
แล้วก็คู่คู่เหมือนนพลักษ์นะอยู่ข้างๆนะ <laughs> แต่งสีเดียวกันอย่าสับสนนะครับอย่าสับสนข้อพวงมาลัยผิดแล้วไม่ไม่มีการคืนนะครับ <laughs> ถือว่าท่านผิดพลาดนะ
เข้าไปแล้วก็
ใครเสร็จก็หน้าเวทีเลยนะครับ